ถ้าคุยถูกใจหน้าตาดีมาหากันนะมากินกาแฟกันนะเดี๋ยวลดให้อีกคนเล่นเขารู้กันพวกรถคอกพวกคนเล่นเขารู้กันนะฮะไม่ต้องคุยเยอะของดีไม่ต้องคุยเยอะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน ทำงาน หาเงิน อาบเหงื่อ ต่างน้ำ สวัสดีครับ พบกับผมต้น makmee all car Service อีกเช่นเคยในช่วงต้นจัดให้ วันนี้นะฮะมาแค่คันเดียวโดดๆโทนๆนะครับเห็นแล้วนะครับว่าเป็นรถทำมาหารับประทานโอ้โหขับรถมาหลายร้อยกิโลฮะเหนื่อยแสนเหนื่อยนะฮะแต่เพื่อลูกเพื่อเมียต้นทำได้ทุกอย่างครับวันนี้ฮะต้นมีหัวเดียว All New Isuzu ปี 2012 เครื่อง 2005 VGS Turbo มานำเสนอครับผมลองดูครับดูทั่วๆครับ สำหรับ VGS ปี 2012 ตอนเดียวคันนี้นะครับ เป็น Isuzu ตอนเดียวพร้อมคอกนะฮะบอกไว้ก่อนว่าพร้อมคอก พร้อมเพลาลอยนะฮะระบบบรรทุกดัดแปลงมาเรียบร้อยพร้อมบรรทุกหนักได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องไปเพิ่มเงินแล้วนะครับ ปกติเนี่ย หัวเดียวเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้ใส่คอกใส่เพลาลอยแบบนี้นะฮะ ราคา ก็อยู่ 300,000 กว่าบาทอยู่แล้ว แต่สำหรับคอกพร้อมเพลาลอยคันนี้ ผมขายให้ท่านเพียง 349,000 บาทนะฮะ 349,000 บาทยังไม่พอถ้าคุยถูกใจหน้าตาดีมาหากันนะมากินกาแฟกันนะเดี๋ยวลดให้อีก โปรโมชั่นยังไงเดี๋ยวบอกนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าคอกเพลาลอยนะฮะ พร้อมกระทะผ่ากระทะบรรทุก พร้อมที่จะวิ่งงานหนักนะครับแล้วก็ลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ3อย่างเนี้ย ถ้าไปซื้อใหม่ทั้งหมดคอกนี่หมื่นกว่าบาทแน่นอนนะฮะเพลาลอยต้องมีไม่น้อยพร้อมติดตั้งอ่ะประมาณ 5 6 หมื่น 7 หมื่นยางแล้วก็แหนบอีกนะครับ ทุกอย่างเนี่ยวิศวกรรับรองมาให้หมดแล้วลงเล่มเรียบร้อยแล้วไปถึงเติมน้ำมันอย่างเดียวครับออกรถกับทางมากมีออกไม่ยาก เครดิตดีก็ฟรีดาวกันไปครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันก่อนวันนี้ EP นี้เรามีรถแค่คันเดียวเพราะฉะนั้นโม้เยอะได้ในเรื่องของออปชั่นในเรื่องของสภาพรถคันนี้เป็นเครื่อง VGS นะครับเน้นนะครับว่าเป็น VGS แรงม้าจะเยอะกว่าเครื่อง DDI ธรรมดาแล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอ้โหตะกี้ไปทดสอบมาน่าจะพันกว่ากิโลไม่ใช่ฮะโม้ นะฮะจากหน้าเต็นท์มานี่เองนะครับ ตัวถังบอกไว้ก่อนเลยว่า ชนหนัก น้ำท่วม พลิกคว่ำ ไม่มี นะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คันนี้ผมให้ตัวถังเนี่ยกว่า 80% หมุดเดิมเพจเดิมนะครับดูไว้ก่อนนะฮะ ไม่มีลบหมุดใหม่เอามาตอกใหม่หมุดเปลี่ยนใหม่ไม่มีนะครับเดิมนะฮะคานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ ไม่น่าเชื่อนะว่ารถหัวเดียวคันนี้น็อตไม่ขยับแสดงว่าฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยมีถอดทำสี ชัดซีไม่ต้องห่วงเพราะเป็นรถพิษณุโลกบ้านเรานะครับชัดซีสวยนะครับ ยางหน้าไม่สวยไม่เป็นไรครับ ยางหน้าไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวทาง makmee จัดให้เปลี่ยนยางใหม่ให้1คู่สำหรับยางหน้ายางหลังดีอยู่แล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องเปลี่ยนฮะเพราะเปลี่ยนแล้วเปลืองสตางค์ครับผม ยางหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ในราคา 349,000 บาท อย่าลืม ทางทีมงานเขาบอกว่าเวลาพี่ต้น ทำ YouTube นะฮะเวลาคุยเนี่ยต้องบอกด้วยว่ารบกวนสับตะไคร้กดกระดิ่ง ใช่ไหมใช่สับตะไคร้ไหมหรือว่าสับสไครอะไรเนี่ยนะ สับสไครนะครับกดกระดิ่งนะครับกดติดตามทำยังไงก็ได้เวลาช่องผมออกมาปุ๊บเนี่ยให้มันไปเด้งตึ้งแล้วก็มาดูกันเลยนะครับแล้วท่านจะได้ของดีไม่พลาดนะครับ ภายในเรียบร้อยฮะ กระจกไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าไม่ใช่นะครับเบาะธรรมดานะฮะ ไมค์ คันนี้ไม่รับประกันเลขไมค์ครับแต่มาที่ผมเนี่ยไมค์มันก็เท่านี้อยู่แล้วก็คือ 90,000 กิโล ไมค์จริงๆนี่อาจจะมากกว่านี้นะครับอันนี้คุยกันตรงๆนะฮะเพราะว่ารถปี 2012 เนี่ยผมไม่ก่อแน่นอนแต่ลูกค้าขับมาที่ผมไมค์มัน 90,000 กิโลเนี่ย อาจจะต้องดูนิดนึงไมค์จริงก็อาจจะแสนกว่าหรืออะไรยังไงอันนั้นเราไม่รับประกันนะครับ แต่เครื่องเนี่ยรับประกันให้6เดือนนะครับ กล่อง ECU ระบบเกียร์รับประกันให้6เดือนนะครับหม้อน้ำเปลี่ยนมาแล้วเป็นหม้อน้ำมีเนียมอย่างนี้เขาเรียกหม้อน้ำมีเนียมเนาะ โอ้โหเครื่องไม่มีไอเลยครับสังเกตดูที่เครื่องไม่มีไอขึ้นแสดงว่า เครื่องเนี่ยยังไม่หลวมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะฮะแอร์นี่เย็นฉ่ำๆเลยฮะสายแอร์นี่เย็นฉ่ำมากนะครับ ในราคา 34.9 นี่ขอบอกเลยว่าคุ้มมาก ถ้าฟรีดาวน์เครดิตดีส่ง72เดือนก็น่าจะอยู่สักประมาณเดือนละประมาณสัก 7,000 ต้นๆนะครับประมาณนะฮะประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับ สนใจลองขับ มาทดลองขับมาดูได้ที่ makmee all car เซอร์วิสนะฮะ คอกแข็งแรงนะฮะโซ่ นะฮะพร้อมเชือกพร้อมกระบะ liner พร้อม รถคันนี้ดามกระบะมาแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่ใช่ว่ารถอุบัติเหตุนะครับแล้วมาดามกระบะแต่ว่าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมันต้องดามไว้ก่อนถ้าไม่ดามกระบะมันฉีกได้นะครับ คนเล่นเขารู้กันพวกรถคอกพวกคนเล่นเขารู้กันนะฮะไม่ต้องคุยเยอะของดีไม่ต้องคุยเยอะนะครับ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องกำเงินมาสักบาทเตรียมเอกสารมาให้ครบนะฮะ ไม่ว่าจะทำงานวิ่งรับจ้างนะครับหรือเป็นพนักงานเงินเดือนประจำนะครับหรือเป็นข้าราชการ ทะเบียนบ้านบัตรมาก่อนเช็คเครดิตกันดู ถ้าพี่มีเครดิตเคยผ่อนรถมาแล้วเครดิตดี เอารถไปใช้ได้เลยครับบอกได้เลยว่าคันนี้ล้อหมุนได้ตังค์นะ ถ้าไปซื้อรถกงรถเก๋งหรูๆเนี่ยล้อหมุนพาสาวไปเที่ยวกินกาแฟมีแต่เสียตังค์แต่คันนี้เนี่ยเอาไปบรรทุก 4-5 ตันเนี่ยล้อหมุนได้ตังค์สบายๆนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงโปรโมชั่นวันนี้ยังไม่คุย รู้ราคาแล้ว 349,000 อยากจะรู้ว่าส่วนลดเท่าไหร่ ค่างวดจริงๆแล้วเป็นยังไง ออกรถได้ไหมมาคุยกันที่makmee all car Service พิษณุโลกอย่าลืมนะครับนึกถึงรถดีๆนึกถึงmakmee all car Service เข้ามาหาผมต้นได้ อยู่ทุกวัน 24 ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้อยู่นี่ 24 ชั่วโมงนะครับอยู่บ้าน 12 ชั่วโมงอยู่เต็นท์22 12 ชั่วโมง อยากเจอเข้ามาหาอยากพบเข้ามาคุยกันรับรองว่าได้ของถูกใจไปแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณมากครับ